พี่น้อง เห็นคนบ้าบ่ <laughs> นี่แหละจ้ะคนบ้านั่งอยู่นี่แหละคนบ้า นั่งไปนั่งมาหาคอนเทนต์เนาะจ้ะ สิหาคอนเทนต์หยังน้อให้พี่น้องเบิ่งดีเนาะจ้ะคอนเทนต์ คอนเทนต์เราก็น้อยอยู่เนาะจ้ะก็เลยหาคอนเทนต์เด็ดเด็ดมา นี่จ้า เด็ด เด็ดดอกไม้บ่แม่นดอกไม้ดอกผักจ้านี่พี่น้อง ไปเด็ด เด็ดบ่ เด็ดดอกผักมาเฮ็ดเป็นดอกไม้ เพื่อจะได้คลิปเด็ดเด็ดมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้า <laughs> เออ เขาก็จะว่าคนบ้านั่งเฮ็ดหยังน้อมาเด็ดดอกไม้เหน็บหูเจ้าของ นี่ล่ะคลิปเด็ด เด็ดแน่นอน เด็ดสะระตี่ เด็ดสะระตี่ เด็ดสะระตี๋เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เออ พอมีดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ก็เอาดอกไม้ใกล้ใกล้เรานี่ล่ะจ้ะมีประโยชน์ กินได้ เอาไปผัดก็ผัดได้เด้อจ้า เมื่อวานนี้จะไปเก็บไปผัดใส่หมูแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไปผัดแล้วก็เอาไปแกงอ่อมก็แซ่บเด้อจ้า แซ่บแซ่บเฮ็ดแล้วจ้ะพี่น้องลองไปเฮ็ดกันเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็มาประดับ ประดับหูทัดหูเรานะจ้ะพี่น้องสวยสวยงามงามจ้ะ บ้าบ้าบอบอไปนะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังจ้ะ <laughs> มาบอกว่าอยากให้ดูคลิปเด็ดกันจ้ะพี่น้อง